ทะยานสู่ขีดสุดของความตื่นเต้น สัมผัสประสบการณ์การผจญภัยที่ไม่เคยมีมาก่อน CFMOTO 1000 MTX เรือธงคันใหม่ที่พร้อมนำคุณไปได้ทุกที่ ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ดีไซน์ที่ดุดัน และเทคโนโลยีขั้นสูง ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนน เพื่อมอบสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และการควบคุมที่แม่นยำในทุกการเดินทาง แต่การผจญภัยที่แท้จริง เริ่มต้นเมื่อทางลาดยางสิ้นสุด ลุยผ่านผืนทรายที่ร้อนระอุ พิชิตยอดเขาที่ท้าทาย และฝ่าฟันโคลนที่หนาแน่น นี่คือความท้าทายที่แท้จริงของนักเดินทาง ระบบกันสะเทือนที่ปรับแต่งได้ โครงสร้างที่แข็งแกร่ง ถูกสร้างมาเพื่อการลุยอย่างแท้จริง รถคันนี้เข้าใจในจิตวิญญาณของการออกนอกเส้นทาง หน้าจอแสดงผลที่คมชัด ระบบนำทางที่ล้ำสมัย และความสะดวกสบายที่ทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องง่าย ทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นด้วยความใส่ใจ เพื่อให้คุณจดจ่อกับการผจญภัยตรงหน้า ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าเส้นทางจะท้าทายแค่ไหน CFMOTO 1000 MTX พร้อมเป็นคู่หูที่เชื่อถือได้ และสมบูรณ์แบบที่สุดของคุณ ออกไปค้นพบโลกใบใหม่ และสร้างเรื่องราวของคุณเอง CFMOTO 1000 MTX Adventure for Every Terrain.